แล้วชาวบ้านยังเข้าออกได้อยู่ไหมเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ไหมเนี่ย บ้านอะไรในนั้นหรือว่าเป็นคุ้ม
บ้านสำโรงค่ะ
บ้านสำโรงนี่บ้านสำโรง
ไปอีกไหม
ตอนนี้ไม่มีครับ
ที่หลังนะ
บ้านคนที่อยู่
เคยชาวบ้านอยู่ที่อะไรเราไม่รู้นะครับใช่ครับ แล้วก็อาจจะเดินข้ามไม่ได้ตรงนี้นะฮะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้ทางการท่า มาดูเรื่องถุงยังชีพหรือฝายเหล่านี้หนึ่งคือต้องใช้เวลาใช้งบประมาณ2ได้รับความยินยอม ผมดูมันจะไปค้างตรงนี้เหมือนเดิมนะ
มันต้องแก้ไปตามระบบไปเรื่อยๆต้องแก้ไปเรื่อย
ครับมันเลยล้นฝั่งเข้ามาครับ
แล้วก็ในการระบายน้ำเนี่ยพบว่ามีฝายหลายตัวที่กีดขวางทางน้ำ ก็จะต้อง ทำการรื้อถอนนะเราพยายามรื้อถอนมาตลอดในปีที่ผ่านมาแต่หลายตัวก็ไม่ได้รับความยินยอมจากท้องถิ่นหลายตัวก็อาจจะ ยังไม่สามารถรื้อถอนได้นะฮะก็พยายามจะเร่งทำความเข้าใจกับทางพี่น้องประชาชนเพื่อจะขอรื้อถอนในจุดที่รื้อถอนได้แต่หากช้ากว่านี้อีกผมคิดว่าการรื้อถอนก็จะทำไม่ได้ถ้าน้ำมามากแล้วน้ำก็จะท่วม เหมือนปีที่แล้วอีกวันนี้ก็ใช้วิธีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่า พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการ น้ำท่วมในปีนี้อีกครับ
คือปัญหาสำคัญคือฝายเก่าและที่ทำให้น้ำมันแตกออกไม่อยู่ในระบบใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับมันมีฝายเก่าอยู่ตลอดลำน้ำเลยฮะที่ ไม่สามารถทำให้น้ำระบายไปตามลำน้ำได้น้ำไปเจอฝายเสร็จก็จะแตกออกเข้าบ้านเรือนราษฎรแตกออกเข้าไร่นาแล้วการทำความเข้าใจกับชาวบ้านในการที่จะรื้อถอนฝายพี่น้องก็เกรงว่าถ้ารื้อถอนไปแล้วในหน้าแล้งจะไม่มีฝายอย่างนี้นะฮะก็ทำให้ไม่สามารถรื้อได้นะฮะวันนี้เองก็คงจะต้องทำความเข้าใจอีกเพราะว่ามีตลอดลำน้ำเลยครับนี่คือเป็นปัญหาสำคัญในการที่ทำให้น้ำไม่สามารถระบาย ต่อไปได้ทำให้น้ำไม่อยู่ในลำน้ำน้ำจะแตกออกนอกข้างแล้วก็ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านครับ
ครับ